คือพอลากปุ๊บ
นอนเลย
นอนเลย
อ่า อันนี้สวยสวยสวยอ่ะเดี๋ยวคุณแชมป์เดี๋ยวคุณแชมป์ผมรบกวนคุณแชมป์นิดนึงนะครับ เดิน leader walk ส่งการบ้านผมหน่อย พอน้องหมานั่งหรือหมอบปุ๊บ เราจะ double lock นะครับ double lock ด้านแรกของเราก็คือสมมติคุณแชมป์ยืนนี้ใช่ไหมเทคนิคก็คือเราต้องช่วย support เขาด้วย เพราะนั่นคือภาษาร่างกายของเราต้องชัดเจนเวลาเขาแอบมองเรา คุณแชมป์เวลาเขานั่งหรือหมอบปุ๊บคุณแชมป์สั่งนะ สั่งคอยแต่คุณแชมป์ห้ามก้มนะครับเผื่อเขาแอบดูเขาจะรู้สึกว่าเรา balance
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
สวัสดีครับชาว YouTube ครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมกับน้องไนท์นะครับ จะพาไปดูสุนัขพันธุ์อะไรลูก French Bulldog
มูจัก
ฝุ่น French Bulldog นะครับ French Bulldog นี่นะครับ เราควรจะสอนตั้งแต่เด็กๆครับเพราะเป็นสุนัขพันธุ์ใจกล้านะครับ อย่าปล่อยปละละเลยครับ คิดว่าถ้าเริ่มจะเอาน้องหมาไม่อยู่นะครับ แนะนำว่าให้หาที่เรียนครับ ใกล้ๆบ้านคุณก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบ้านที่ผมนะครับ เพื่อการที่เราจะเลี้ยงดูง่าย ๆ ครับ แต่ถ้าเป็นของผมนะครับ เราจะใช้วิธีการให้น้องหมาใส่ใจสนใจมากกว่าให้เขากลัวนะครับ
And now
อย่าลืมนะครับว่าเวลาฝึกสุนัขนะครับ เราก็ต้องมี เราก็ต้องมีพระเดชพระคุณนะครับ ถ้าพระเดชก็คือต้องทำให้เขารู้ครับว่าเราสามารถตัดสินใจแทนเขาได้ อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาต้องคุ้ม
And so Kong.
อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมาปกป้องเรานะครับ เวลามีพระคุณครับ ช่วงนี้นะครับ ผมแนะนำขนมยี่ห้อ
This
ยี่ห้ออะไรลูก เพียวจอย
and the name is fish, the fish called no.
ของไนท์ไนท์ที่ถืออยู่นะครับซองสีฟ้ายกสูงๆลูกยกสูงๆฟึดให้ให้เห็นที่กล้องให้สูงๆฟึดของไนท์ไนท์นะครับ เป็นรสปลานะครับ แล้วก็ผักสามสีนะครับ ส่วนรสนี้ครับเป็นรสไก่ลมควันใช่ไหมลูก ถ้ามีขนมนะครับ ผมแนะนำยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ต้องบอกเลยว่าทำมาจากธรรมชาติมากๆนะครับ
Yeah. And
แล้ว lifetime ครับไม่ได้นาน
and
เพราะฉะนั้นคือสดใหม่เสมอแน่นอนนะครับ
and สอง สองขอร้องแค่นิดหน่อยจะไม่เยอะเกินจะจะจะอ้วกแตก
อ่ะอธิบายให้นะครับไหนๆบอกว่าเวลาให้ขนมนะครับ ฝึกหมาให้นิดหน่อยนะครับ อย่าให้เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวอ้วกแตกนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำเสนอก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ นี่ครับ นี่คือ Doglicious นะครับ Doglicious ทำมาจากเนื้อหมูครับ
It's it's a little different than this time.
เอ่อ different ใช้ใช่ไหมเหมือนเหมือนกันทำมาจากเนื้อหมูนะครับ สุนัขท่านไหนนะครับ บ้านไหนที่แพ้เนื้อไก่นะครับ ลองเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เนื้อหมู ช่วงนี้หมูแพงด้วย ลองดูครับ
Uh, this is a little smaller.
ลองดูนะครับ
จะฉันจะเยอะเกินเลยไม่ให้เยอะ
ไม่ให้เยอะนะครับไม่ต้องให้เยอะเพราะว่าโปรตีนค่อนข้างจะดีมากเลยครับว่าแล้วเราไปชมคลิปน้องหมาตัวนี้พร้อมกันครับที่เจ้าของมาเรียนตั้งแต่เด็กๆนะครับตอนแรกเนี่ยน้องหมามีความไม่ยอมคือออกมาเลยครับว่าการที่จะจูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องหมาไม่ค่อยร่วมมือแต่มาดูครับมาเรียนแล้วไปทำการบ้านครับผมสอนให้เจ้าของนะครับรู้จักกับจังหวะหมาตัวนั้นๆนะครับเพื่อการสื่อสารที่ตรงจุดมากที่สุดครับให้นำไปปรับใช้นะครับดูแล้วให้นำไปปรับใช้อย่าก๊อปไปทั้งดุนครับเพราะสุนัขของคุณไม่เหมือนในคลิปแน่นอนครับด้วยเรื่องนิสัยโอเคไปยัง
บ๊ายบาย
อ่ะไปดูสิ ไปดูไหมไปดูกี่ยังไป let's go
Let's go to the high horn.
เออให้อาหารด้วยไปละผมกันนะไปก่อนไปดูคลิปเธอกันไป สุนัขเป็นสัตว์ฝูงถ้าเขาเห็นเราแข็งแรงกว่าเขาจะมีความศรัทธาได้เร็วขึ้น
ครับ
คอยคุณแชมป์ขยับนี้ครับสายอย่าตึงนะ
ครับ
ขยับ กลับ แล้วก็ชมเก่งมากเวลาชมเก่งมากนะครับเอาแค่เสียงสูงอย่าเพิ่งไปจับตัวผมนิดนึงเดินจะบอกให้ผมรอบนึงครับไปเลย อ่าใช่อ่ะเดินได้นะโอเคเลย เฮ้ยหูสวยโอเคอ่ะคุณแชมป์กลับมาใช่ อยู่สวยๆนะครับคุณแชมป์หลังเส้นและให้น้องหมาอยู่ท่า standby ซ้ายมือนะ น้องหมารู้ตัวนะเอ้ยสวยเยี่ยมคุณแชมป์สั่งคอยเลย
คอย
ขยับด้านข้าง eye contact ดีกลับกลับเข้าไปแล้วชมสูง
เก่งมาก
response ดี response คืออะไรมองยกหน้าครับผมชอบต่อมาคอยปุ๊บคุณแชมป์อย่างนี้นะน้องหมาอยู่นี้นะครับคุณแชมป์ไปอย่างนี้นะยืนที่ก้นเขาข้างหลังเขาอย่างนี้เลยนะขยับ กลับแล้วก็ชมเก่งมากเสียงสูงอ่ะลองดูครับคอย
คอย
ไปเลยขยับดีครับ response สวยกลับมาข้างๆแล้วค่อยชม
เก่งมากมาโก้
เอ้ยดีดีดีของเจ้าของเจ้าของเจ้าไอ้เงี้ย impact ดีคุณแชมป์มาเดินมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับหัน face face หันหน้าเข้าหากันนะ
ครับ
ขยับ กลับด้านข้างก่อนแล้วชมไม่ต้องรีบนะครับเป็นจังหวะเอาเลย
คอย
ขยับ กลับ ชมครับ
เก่งมากมาโก้
สั่งคอยนะคุณแชมป์แล้วก็เดินวนนะครับอ้อมหน้า
ครับ
อ้อมหลังเขาพอครบรอบเฉพาะอันนี้นะครับให้ให้ชมมาก็เก่งมากแล้วพอสิ้นเสียงนะครับให้รางวัลเขาหน่อยเป็นโบนัสเขานะครับ
ครับ
skinship เขาสองทีจะจับหัวก็ได้สองทีหรือจับตัวก็ได้สองทีเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับอ่ะดึงซ้ายไว้ก่อน ซ้ายไว้ก่อนดึงซ้ายเข้าไปดึงต่ำๆแล้วดึงเข้าไปถูกถ้าสมมุติว่าอยู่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 เฉยๆอยู่อยู่เขาลองเราคุยกันอยู่เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าคุณแชมป์เผลอ
ครับ
ด้วยสัญชาตญาณเขาครับเขาลองสุ่มดูไปได้ป่าวะ ถ้าเราเห็นเขาไปได้ปุ๊บเราเห็นแล้วปุ๊บเรารีบปฏิเสธกลับมาครับ
ครับ
อ่าคุณแชมป์สั่งคอยแล้วเดินวนครับ
คอย
เดินวนเลย เนี่ย response ดีมากเลยอ่ะ eye contact ดี ครบรอบอ่ะไม่อ่ะมีโอกาสแล้วบอกเขาไม่หนึ่งทีไม่ปุ๊บกับท่า
ไม่
standby อ่าคราวนี้สิ่งที่เรากำลังตามมาคือ ทุกครั้งที่เขาพลาดครับเขาลองของเขาไม่รู้จะทำยังไงอยู่เขาลุกปุ๊บคุณแชมป์เห็นปุ๊บบอกไม่ปุ๊บกับท่า standby พอเขานั่งหรือหมอบอย่างนี้ปุ๊บเราสั่งคอยใหม่ครับอ่ะเดินวนอีกทีครับคอยเดินวนเลยครับ
คอย
โอ้ดีนะ ไม่
ไม่
ผมรู้แล้วคุณแชมป์ลองลองลองไม่ยกมือไม่กระตุกดู อาจจะไม่จริงๆจะไม่ได้กระตุกหรอกแต่ว่าคุณแชมป์แบบเขามองคุณแชมป์ตลอดเวลาพอคุณแชมป์ยกมือขึ้นอีกจังหวะหนึ่งอ่ะมันเดินตามอ่าลองแบบคอยแล้วก็แบบลองเดินไปเลย
ปล่อยให้เชือกละหูมันหรือลากไปก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดึงเชือกให้
อ่ะคุณแชมป์ลองดูครับ สอยคอยไปเลยเดินวนไม่
คอย ไม่
อ่ะคราวนี้ผมเห็นละน้องหมาดีนะตื่นตัวดีแต่คราวนี้เขาอาจจะเออเอาเป็นว่าเอ้าคุณแชมป์เดินหรือเปล่าคุณแชมป์กับจับหลังเส้นแล้วดึงเข้าไป คราวนี้เทคนิคการแก้ของคุณแชมป์ก็คือ
นะ
เราสั่งเดินวนเหมือนเดิมครับสั่งคอยแต่คุณแชมป์ลองนะครับลองเดินเฉียดเขาเลยวงกลมให้เป็นรูปวงกลมให้ได้เฉียดเฉียดใกล้ๆหน่อยลองดูครับเดี๋ยวรอเขานั่งก่อนเนาะนั่งหรือหมอบก่อนปุ๊บสั่งคอยครับ
คอย
เดินวนเลยครับ ไม่
ไม่
ปุ๊บกลับที่เดิมอ่าเอาจนกว่าจะได้เขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราสั่งคอยคอย
คอย
เดินวนเลยครับ เก่งมากลูบตัวสองทีสองที
เก่งมากมาโก้ เก่งมากมาโก้
ลูบตัวลูบตัวไม่ใช่อุ้มโอเคแล้วยืน smart smart โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อมาโก้ชมแล้วก็ค่อยอุ้มครับ
มาโก้เก่งมาก
อุ้มอ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเบรกอ่ะเดินมาคุณใหญ่นิดนึงครับเดี๋ยวพอเรากลับบ้านไปทำอะครับเราก็จะเพิ่มของเดี๋ยวคุณใหญ่ยืนตรงนี้นะครับเราก็จะเพิ่มของส่วนนี้นะครับเข้าไปเช้าและเย็นตอนถ้าทำผิดไม่ต้องสี่ด้านคือไม่ต้องผังคออย่างนี้นะครับทำอ่ะอันนี้ร่วมมือร่วมมือห้าสิบโอเค อ่ะกลับมาร่วมมือร้อยเองละ โอเคสวยงามลูกจ๋า แหม เมื่อกี้มันหนูไม่ใส่ใจอะไรเดี๋ยวหนูไม่ใส่ใจอะไรข้างหลังโอเคอ่ะคุณคุณใหญ่รบกวนนิดนึงครับอ่ะกลับหลังหันแล้วไปเลยครับ
ส่วนใหญ่ผมจะติดพูดมากกว่าถ้าอะไรเขาลุกอะผมจะออกมาโก้ไปเขาก็จะลุก
ครับ อ๋อใช้วิธีสื่อสารกัน
ใช่
อ๋อคือคือที่สมมติเดิน leader walk ครับผมไม่อยากให้สื่อสารกับเขาเพราะว่าเราอยากจะโยน duty หน้าที่ให้เขาเต็มๆเพื่อเขาจะได้ใส่ใจเราตลอดเวลาครับสุนัขอ่ะจริงๆทำได้หนึ่งอย่างถ้าเขาแบบมองเราตลอดเวลาต่อให้เราไม่ได้สนใจเขาอะครับเขาจะใช้ energy ถูกทาง คือเขาจะคอยจดจ้องแล้วก็เหมือนกับว่าจะทำอะไรต่อไหมเวลาที่เขาใช้ energy ถูกทางคือมองเราอะครับเวลาถึงระหว่างวันอะมันจะเหนื่อยเพราะว่ามันต้องจ้องเราเราเราถนัดเรียกเขาคุยกับเขาเนี่ยแต่ว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่กลายเป็นน้องหมาครับมันจะไม่ใส่ใจเราตลอดเวลาคือมันจะซนอะไรของมันไปเรื่อยอะพอคุณแชมป์เรียกปุ๊บมันค่อยแบบเอ้ยเงี้ยอันนี้นะ น้องหมาบอกเลยนะว่าคุณใหญ่อะ spoil นึกมาเฉลยมาโคตรเฉลยคุณใหญ่ไม่ต้องพูดเลยอะเพราะว่าถามว่าอะไรเพราะว่ามันต่างกับคุณแชมป์เยอะอ่ะคุณแชมป์ของคุณแชมป์ปุ๊บมันนั่งแต่น้องมาโก้มันรู้สึกว่ายังงัดอ่ะอ่ะแต่คราวนี้นะครับระหว่างเรารอนะครับอ่ะดึงครับคุณใหญ่ดึงเลยอ่ะดึงดึงเข้าไปนิดนึงครับ
โก้
อ่ะดึงดึงคุณคุณใหญ่คุณใหญ่ดึงใช้เชือกเอาครับแต่ว่าเราจะไม่คุยกับเขาถูกอ่ะเดี๋ยวผมไกด์อีกทีนะครับคุณใหญ่ลองสั่งคอยครับขอคุยกับมาโก้ครับคอย
คอย
ขยับด้านข้างครับ กลับ แล้วชมครับ เก่งมาก
เก่งมาก
อ่า response ดีนะ ด้านหลังนะครับ คอย คุณใหญ่ไปยืนด้านหลังเขาเลยครับ คอย
คอย
หลบหลังเขาเลยครับ ปึ๊บ ใช่ครับ กลับ
เก่ง
แล้วก็ชมครับ
เก่งมาก
response ดีหูสวย อ่า คอยมาด้านหน้าครับ หัน face to face ครับ คอย
คอย
ปึ๊บ หันหน้าเข้าไปหาเขาแล้วถูกครับ ขยับ กลับครับ ชมครับ
เก่งมาก
คุณใหญ่ขออีกทีนะครับ คอยเดินวนครับ
คอย
มีอาการเกาให้เห็นเลยอะแสดงว่าคุณใหญ่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เหมือนกัน เก่งมากชมครับ
เก่งมาก
จับตัวสองทีครับสองทีพอหนึ่งสองไม่ต้องอุ้มนะครับ ยืน smart ครับ โอเค ของคุณใหญ่ผมขออีกทีหนึ่งแต่ของคุณใหญ่ขอเพิ่มเลเวลนิดหนึ่งของคุณใหญ่ผมขออีกทีนะ ข้างหลังหน้าเดินวน แต่คราวนี้เราจะสั่งงี้นะครับคุณใหญ่นับในใจก่อนครับ ขอนับสามหนึ่งสองสาม
แล้วค่อยกลับ
กลับแล้วก็ชมใช่ครับ
คอย เก่งมาก
ด้านหลังครับ
คอย
response ดีนะ
เก่งมาก
ด้านหน้าครับ
คอย
แต่กว่าจะติด
เก่งมาก
เดินวนครับ
คอย
สวยเลยแหละ ชม
เก่งมาก
ลูบหัวสองทีครับสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมแล้วจับตัวอีกทีครับ
มาโก้
เก่งมากอุ้มเลยเลย
เก่งมาก
โอเค สวยงาม
เก่งมาก
ตอนแรกตอนแรกมาโก้มันคิดก่อนเหมือนกัน